กิจกรรมที่ สิบเจ็ดจุดห้า เส้นทางการขึ้นการตกของดาวฤกษ์
จุดประสงค์กิจกรรม หนึ่ง วาดภาพแสดงการขึ้นการตกของดาวฤกษ์ สอง อธิบายเส้นทางการขึ้นการตกของดาวฤกษ์เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ละติจูดแตกต่างกัน
วิธีการทำกิจกรรม หนึ่ง ทำแบบจำลองท้องฟ้า นำวงกลมที่ระบุทิศองศาไว้แล้ว มาติดตุ๊กตาหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก และนำพลาสติกครึ่งวงกลมมาติดกับเทปใส
นำแบบจำลองทรงกลมท้องฟ้าที่ได้จากกิจกรรม สิบเจ็ดจุดสี่ โดยให้ระนาบขอบฟ้าของผู้สังเกตขนานกับพื้น จากนั้นหมุนแกนโลกให้ตำแหน่งดาว เอ อยู่ที่ขอบฟ้าทางตะวันออก และใช้ปากกาเคมีทำเครื่องหมายระบุตำแหน่งการขึ้นของดาว ลงในแบบจำลองท้องฟ้าอันแรก และค่อยๆหมุนแกนโลกไปทางตะวันออกครั้งละสองชั่วโมง พร้อมทั้งระบุเครื่องหมายตำแหน่งของดาว เอ บนแบบจำลองท้องฟ้า และหมุนแกนโลกจนกระทั่งดาว เอ ลับขอบฟ้าทางตะวันตก จากนั้นลากเส้นเชื่อมจุดที่ได้บนแบบจำลองท้องฟ้า จากนั้นทำดาว บี ถึงดาว เอฟ เหมือนกับดาว เอ
ทำซ้ำเช่นเดียวกับแบบจำลองแรกนะคะ แต่เปลี่ยนแบบจำลองทรงกลมท้องฟ้าเป็น สี่สิบห้า องศาเหนือค่ะ ทำซ้ำเช่นเดียวกับสองแบบจำลองที่ผ่านมานะคะ แต่เปลี่ยนแบบจำลองทรงกลมท้องฟ้าเป็น สี่สิบห้า องศาใต้ค่ะ